พี่นานา เล่านิทานชาดก วันนี้เสนอเรื่อง ลูกหัวดื้อ ชาดกว่าด้วย โทษของการไม่รู้จักประมาณ ในอดีต สมัยเมื่อพระเจ้าพมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี ทรงโปรดให้มีการจัดงานนักขัตฤกษ์เป็นประจำทุกๆปี ตุงตุงตุงตะลุงตุงตุงตะลุงตุงตุง เฮ้ย ทางโน้นมีเสียงกลองเพราะจังไปทางโน้นกันเถอะพี่ อ๋อไปสิไปสิอ๋อไปดูกันเขามีอะไรกัน ตะลุงตุงตุงตะลุงตุงตุงตะลุงตุงตุง เย้เพราะจังเลยเพราะจังเลย โอ้เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆทั้งเสียงทั้งจังหวะครึกเครงดีจังฮ่ายฉันเลยอยากชักเต้นตามไปด้วยละสิจึ๊บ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  อ่าจบแล้วจบแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับฮ่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเอารางวัลไปเอารางวัลไป ฝีไม้ลายมือของการตีกลองของทั้งสองพ่อลูก ครึกครื้นเป็นที่ถูกใจของผู้ชม ทุกครั้งที่สิ้นเสียงกลองผู้ชมจะปรบมือกราวใหญ่ พร้อมทั้งเงินมากมายให้สองพ่อลูก ทั้งสองพ่อลูกได้แสดงการตีกลองไปตลอดเวลา จนกระทั่งดึกจึงเลิกการแสดง เฮ้ยพ่อวันนี้ได้หลายน่าดูเลยนะพ่อนะได้หลายบาทเลยฮ่าย อืม เก็บเงินไว้ให้ดีก็แล้วกัน กลับบ้านกันเถอะลูกดึกแล้ว หนทางกลับบ้านของสองพ่อลูกเป็นหนทางเปลี่ยวๆ ต้องเดินลัดป่าผ่านเข้าไปในดงโจร ซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยง โอ้ย กลับกันเถอะพ่อ แม่ ฉันนี่อย่างมันมือไม่หายเลยนะเนี่ยฮ่ายอยากตีกลองต่อจังเลย เออนี่ลูกนี่ลูก นี่นี่ เอออะไรหรือพ่อ เมื่อเจ้าอยากตีกลองก็ตีไปเถิดพ่อเนี่ยไม่ห้ามแต่ให้เลือกตีแต่จังหวะเพลงที่ใช้ในขบวนพิธี และตีเป็นระยะระยะอย่าตีกระหน่ำพร่ำเพรื่อ เออทำไมล่ะพ่อ โอ้ยพวกโจรน่ะจะได้หลงเข้าใจว่า กำลังมีเจ้านายหรือคนใหญ่โตเดินทางผ่านมาจะได้รีบหนีไปไกลๆไงเล่า <laughs> พ่ออย่ากลัวไปหน่อยเลยฉันจะกระหน่ำกลองให้พวกมันเตลิดหนีไปทั้งหมดเชียวเลยล่ะตึง ตึง ตึง ว่าแล้วลูกก็กระหน่ำตีกลองต่อไป แต่เนื่องจากยังเกรงใจพ่ออยู่บ้าง ในคราวแรกจึงตีกลองในจังหวะที่พ่อบอก ตึง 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 ในระยะไม่ไกลออกไปนัก มีพวกโจร รวมกลุ่มกันอยู่ เฮ้ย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 พวกเราได้ยินเสียงอะไรไหม เมื่อกลุ่มโจรได้ยินเสียงกลองในครั้งแรก ก็คิดว่าเป็นพวกเจ้าหน้าที่ผ่านมา แต่พอผ่านไปสักครู่ผู้เป็นลูกได้เปลี่ยนการตีกลองเป็นจังหวะสนุกสนานตามความชอบของตน เอลูกพี่ เสียงเหมือนกลองตีประโคมสงสัยพวกเจ้าหน้าที่จะผ่านมาทางนี้ เฮ้ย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 พวกเราหลบไปทางอื่นดีกว่าเดี๋ยวพวกมันเจอพวกเราเข้าจะแย่ โอ้ย ตีแต่จังหวะเดิมๆแบบเนี้ยน่าเบื่อจะตาย นี่มันต้องอย่างนี้สิมันก็การเยอะเลยตะลุงตุงตุงตะลุงตุงตุงตะลุงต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 ุง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงกลองมันเปลี่ยนไปนา เอ้ยนั่นสิลูกพี่เดี๋ยวจังหวะโน้นทีจังหวะนี้ทีเฮ้ยเขาว่าลองสะกดรอยตามไปดีกว่าฮ่อครับลูกพี่ครับครับ เฮ้ยโน่นมีแค่ไอ้สองคนนั่นตีกลองเล่นกันอยู่ น้อยบังอาจแย่หนวดเสืออย่างพวกเราได้ เฮ้ยเอาเลยพวกเราจัดการมันเลย พวกโจรพากันวิ่งกรูเข้ามาทุบตีสองพ่อลูกเสียสะบักสะบอม ฐานที่หลอกให้พวกตนหลงเข้าใจผิด แล้วฉวยเอาถุงย่ามใส่เงินและทรัพย์สินติดตัวของทั้งสองคนไปจนหมด โอ้ยลูกเอ้ยเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย กลองนั้นตีดีๆก็มีประโยชน์ แต่ไม่ควรตีกระหน่ำไม่หยุดหย่อนเช่นนี้ เพราะถ้าตีพร่ำเพรื่อ คึกคะนองเกินไป ก็จะก่อให้เกิดเรื่องเลวร้าย เงินทองวอดวาย เกือบถึงตายอย่างเช่นวันนี้ จากนั้นทั้งสองพ่อลูกก็พาร่างอันบอบช้ำ ซมซาน กลับบ้านไปด้วยความยากลำบาก แสนสาหัส